แล้วมึงจะขึ้นไปเฮ็ดหยังมึงเป็นเด็กน้อยนะมึงบ่สมควร มันบ่ถูกต้อง มันผิดในสังคมนะเด็กน้อยนะจะไปขึ้นที่สูงแม่ มันเป็นตัวอย่างที่บ่ดี ให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่
กูขึ้นไปแล้วเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนบ่หึตอบกูดู
โอ้มึงยังบ่สำนึกอีกว่ะจะไปปีนต้นงิ้วจะไปลักไก่เขาเจ้า จะไปดึกก้อนหินที่เฮือนเขาเจ้า ยังบ่สำนึกปะนี่
ธรรมะแม่นหยังตอบกูดูตอบดู
โอ้ แม่งนอกเรื่องเลยนี่นะ มันคนละเรื่องแล้วนี่นะ
ภาษาลาวมึงเคยเรียนบ่
เคย
หลักไวยากรณ์มีจักโตหึตอบกูดูหึ
โอ้ยคำตา มันคนละเรื่องกันเลยนี่นะ กูจะสอนให้มึง มันเฮ็ดแต่นั้นเป็นสิ่งบ่ดี
บ่ดีมันไหน กูเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนนะชีวิตกูกูอยากเฮ็ดหยังก็ตามใจคันมึงเก่งแท้น่ะมึงลองมึงสูบน้ำแป้นให้กูเบิ่งดูคันมึงเก่งอะลองดู
โอ้ยคำตา มันคนละเรื่องกันเลยนี่นะ
คนลงเรื่องไงบ่ได้เห็นบ่เขาแรกเขาโดยคนจานะเออ
ที่ไม่ใช่กระไปแม่กูจะขายสบู่นี่นะ
เรื่องไหมฮะ
ที่แดงดีทิวที่ทองดีฟ้า รุ่นเงินรุ่นคำรุ่นไอโฟนสิบหกโปรแม็กนี่นะก้อนหนึ่งค่ะจะกันฟรีสามก้อนส่งฟรีใครสนใจทักหาคำพุดเดิดเดี๋ยวคำพุดจะจัดฝากให้
บ่ ธรรมะแม่นหยังตอบกูดู
มันคนละเรื่องคำตาเอ้ย
คนละเรื่องเลย กูถามธรรมะแม่นหยัง ตอบบ่ได้บ่ และคนจ้าโอ้
เอาถามเรื่องหนึ่งไปตอบเรื่องหนึ่ง ตอบเรื่องหนึ่งไปถามเรื่องหนึ่งโอ้